ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พ่อจะมาเล่า สิบ สถานที่ท่องเที่ยวนครนายก บรรยากาศธรรมชาติสนุกได้ทั้งครอบครัวนะคะ หนึ่ง น้ำตกนางรอง สถานที่ท่องเที่ยวนครนายกแห่งแรกที่อยากแนะนำให้คนที่ชื่นชอบธรรมชาติไปสักครั้ง คือน้ำตกนางรอง น้ำตกขนาดกลางยอดนิยมของจังหวัดนครนายก ซึ่งจุดเด่นของน้ำตกแห่งนี้นั้นก็หนีไม่พ้นบรรยากาศธรรมชาติที่ทำให้คนที่มาเที่ยวรู้สึกหายเหนื่อยได้ในทันทีที่เห็น แต่ถ้ามาแล้วไม่ชอบนั่งดูต้นไม้ดอกไม้อย่างเดียวยังสามารถลงเล่นน้ำตกเย็นๆได้เกือบทุกชั้นอีกด้วย ยกเว้นชั้นบนสุดของน้ำตกที่ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตแค่ให้ขึ้นไปเดินชมวิว หรือถ่ายภาพกับสะพานเหล็กไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ เนื่องจากเป็นจุดที่มีกระแสน้ำแรงอาจทำให้เกิดอันตรายได้ สำหรับการไปเที่ยวที่น้ำตกนางรองสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ตลอดทุกปี แต่ถ้าใครชอบอากาศเย็นและทะเลหมอกจางๆ แนะนำให้ไปในช่วงปลายฝนต้นหนาวดีที่สุด สอง อ่างเก็บน้ำห้วยปือ ถ้าชอบปั่นจักรยานหรืออยากหาสถานที่สงบสงบเพื่อปิกนิกเฉพาะคนในครอบครัว บอกเลยว่าห้ามพลาดอ่างเก็บน้ำห้วยปือ สถานที่ท่องเที่ยวนครนายก ที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวสายชิล เพราะบรรยากาศที่นี่เงียบสงบมาก มีรถวิ่งไม่เยอะ และที่สำคัญนอกจากจะมีพื้นพื้นน้ำกว้างใหญ่แล้ว ยังรายล้อมไปด้วยภูเขาที่มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่ทั่วทั้งลูก กลายเป็นจุดรวมสายตาที่หลายคนยกนิ้วให้สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยปือ สามารถไปเที่ยวได้ทุกวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น แต่แนะนำให้ไปช่วงเช้าหรือเย็นเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่แดดไม่ร้อนจนเกินไป สาม ทุ่งหญ้าสีทองเขาหล่น หากใครชอบกีฬาแบบท้าทายแนะนำให้แวะไปที่เขาหล่น สถานที่ท่องเที่ยวนครนายกที่ตอบโจทย์ทั้งคนชอบธรรมชาติชอบถ่ายภาพ และกิจกรรมแนว adventure เพราะทุ่งหญ้าสีทองเขาหล่นมีครบทั้งสถานที่ทำกิจกรรมปีนผาโรยตัวขับรถ เอ ที วี จักรยานดาวฮิล จุดชมวิวสะพานไม้เลียบภูเขา ความยาว สามร้อย เมตร และดอกหญ้าที่สวยขึ้นทั่วบริเวณ สำหรับการไปเที่ยวที่ทุ่งหญ้าสีทองเขาหล่นสามารถไปเที่ยวได้ทุกวันแต่ควรมาหลังสี่โมงเย็น เนื่องจากเป็นช่วงที่แสงกำลังสวยเหมาะกับการถ่ายรูปในบรรยากาศสบายๆ สี่ ภูกระเลียง สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีแผนไปเที่ยวนครนายกและกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถพาลูกรักไปเล่นสนุกและเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียงไปพร้อมๆกันได้ ภูกระเลียงคือสถานที่ท่องเที่ยวนครนายกที่คุณกำลังตามหาอยู่ เนื่องจากภูกระเลียงเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรเก้าที่สร้างขึ้นบนพื้นที่มากกว่า ห้าสิบ ไร่ มีครบทั้งพื้นที่ทำกิจกรรมทางการเกษตร ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของชาวบ้าน และพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านรัตนจันทร์ นอกจากนั้นยังมีจุดถ่ายภาพมากมายทั้งสะพานไม้สีฟ้าที่ยอดยาวไปตามทุ่งนากระท่อม และยุ้งข้าวที่เหมาะมากสำหรับการแวะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ห้า พอฟาร์ม ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเมลอนและนำไปปักหมุดที่พอฟาร์ม สถานีท่องเที่ยวนครนายกที่คนชอบเมนูเมลอนแสนอร่อยต้องไป เพราะนอกจากที่นี่จะเปิดให้เข้าชมลูกเมลอนและผักผลไม้อื่นๆอย่างผักสลัด แตงโม มะเขือเทศ ฟักทองญี่ปุ่น และมันเบอร์รี่ที่ปลูกอยู่ในโรงเรียนแล้ว ยังมีเมนูเมลอนให้เลือกชิมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเมลอนฟีดคัท เมนูไอศกรีมเมลอน เมนูเมลอนสมูทตี้ ซาลาเปาเมลอน และเมนูฮาล์ฟไอศครีม ไอศกรีมเมลอนหอมๆเสิร์ฟในลูกเมลอน อีกทั้งฟาร์มยังมีกิจกรรมสำหรับครอบครัวให้เลือกทำมากมาย ทั้งกิจกรรมเก็บผัก ทำสาคูเมลอน และสาธิตวิธีการทดสอบมาตรฐานเมลอนให้ร่วมสนุกอีกด้วย หก สะพานทุ่งนามุ้ย สะพานทุ่งนามุ้ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนครนายกที่ควรแวะเมื่อไปเที่ยวจังหวัดนครนายก ถ้าอยากได้รูปสวยๆไว้โพสต์ลงโซเชียล เพราะแลนด์มาร์คสำคัญของสะพานทุ่งนามุ้ยคือสะพานไม้ไผ่ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ที่ทอดผ่านทุ่งนาเขียวขจี นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรและการลงแขกเกี่ยวข้าวให้ร่วมสนุกกันอีกด้วย สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพควรไปช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ที่ทุ่งนาจะเป็นสีเขียวสด แต่ถ้าไปในเดือน แต่ถ้าไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ข้าวจะออกรวงเป็นสีเหลืองทอง หลังจากนั้นทุ่งนาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เจ็ด เขาหัวหมวก เขาหัวหมวกเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวนครนายกที่เหมาะกับสายแอดเวนเจอร์ เพราะการเที่ยวเขาหัวหมวกห้วยหัวหมาก ต้องเดินเท้าขึ้นไปถึง สาม กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่อยากเดินสามารถใช้บริการรถโฟร์วีลและเดินเท้าต่อไปต่อขึ้นไปอีกหนึ่งประมาณอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เช่นกัน ซึ่งเมื่อขึ้นไปถึงบนยอดจะได้เห็นก้อนหินขนาดยักษ์ที่มีภาพเขียนสีโบราณ จุดถ่ายภาพยอดฮิตของเขาหัวหมวกและวิวสวยที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มกับความเหนื่อยแล้ว แปด เขื่อนขุนด่านปราการชล ถ้าไปเที่ยวนครนายกแล้วไม่ได้ไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก็คงเหมือนไปไม่ถึงนครนายก เพราะที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตที่ยาวที่สุดในโลกด้วย สำหรับกิจกรรมยอดนิยมของเขื่อนขุนด่านปราการชล คือการล่องแก่งปั่นจักรยานเล่นน้ำ นั่งเล่นชมวิว แต่ถ้าใครชอบเที่ยวชมธรรมชาติบริเวณโดยรอบเขื่อนแห่งนี้ยังมีน้ำตกช่องลม น้ำตกผางามงอน และน้ำตกคลองคาม ให้แวะไปเที่ยวชมความงามของธรรมชาติอีกด้วย เก้า พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดฝั่งคลอง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่จังหวัดนครนายกมีแหล่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกแห่งอย่างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดฝั่งคลอง สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนครนายกแห่งนี้เป็นแหล่งเก็บรวบรวมเรื่องราวของชาวไทยพวน ที่จำลองมาจากบ้านเรือนของชาวไทยพวนในอดีตข้าวของเครื่องใช้อายุกว่า สองร้อย ปี ซึ่งมีเครื่องแต่งกายผ้าทอสมุดข่อย เครื่องทองเหลือง เครื่องจักสาน เครื่องครัว เครื่องมือทอผ้า เครื่องมือจับปลา เครื่องมือช่าง รวมไปถึงตัวอักษรพวน การใช้อักษรพวน และการละเล่นพื้นบ้าน เรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเหมาะกับการพาลูกน้อยไปเรียน ไปเสริม ไปเพื่อเสริมประสบการณ์เรียนรู้ สิบ วัดหลวงพ่อปากแดง สถานที่ท่องเที่ยวนครนายกที่สุดท้ายที่อยากแนะนำคือ วัดพามณี สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ศิลปะล้านช้าง หน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว สูง หนึ่ง เมตร หล่อด้วยโลหะสำริด และจากที่พระพุทธรูปมีจุดเด่นอยู่ที่ริมฝีปากสีแดงสด คล้ายกับทาด้วยลิปสติก จึงทำให้ชาวนครนายกและผู้มีความศรัทธาเรียกท่านว่าหลวงพ่อปากแดง ส่งผลให้วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดหลวงพ่อปากแดง สำหรับคนที่ไหว้หลวงพ่อปากแดงส่วนใหญ่นิยมมาขอพรให้ตัวเองประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเสริมสิริมงคล เสริมดวงเสริมโชคลาภหรืออยากได้เลขเด็ดสักสองหนึ่งสามตัว อย่าลืมจัดทริปทำบุญไปเที่ยวที่วัดหลวงพ่อปากแดงกับครอบครัวสักวัน รับรองว่าอิ่มบุญและเสริมสิริมงคลได้อย่างแน่นอน ก็ขอจบคลิปสิบสถานที่ท่องเที่ยวนครนายกบรรยากาศธรรมชาติสนุกได้ทางครอบครัวนะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ